สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร สิบหก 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 บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ กำมะถันของฟูจิเทคเนี่ยใช้ทำอะไรนะครับก็ตามที่รู้กันนะครับปุ๋ยสูตรนี้เนี่ย มันเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้กับพวกพืชไร่ถ้าเราที่รู้จักกันถามว่าใช้กับพืชอื่นได้ไหม ได้ทุกพืช นะครับแต่โดยส่วนใหญ่เขาก็ใช้กับพืชไร่พวกอ้อยพวกมันสำปะหลังพวกนี้สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตรนี้ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก ที อี เนี่ยใช้ทำอะไรของ ฟูจิเทค นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้มีไนโตรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สิบสองเปอร์เซ็นต์ และโพแทสเซียม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณธาตุอาหารรองแมกนีเซียม สองเปอร์เซ็นต์ กำมะถัน แปดเปอร์เซ็นต์ สังกะสี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบรอน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกพืชแต่ถ้าดูจากจุดปุ๋ยเนี่ย ในช่วงคล้ายๆว่ามันจะคล้ายๆปุ๋ยสูตรเกือบๆเสมอนะครับแต่ตัวท้ายมันจะเยอะหน่อย เพราะนั้นใช้ในกลุ่มไม้ผลในช่วงติดดอกออกผลจะได้ผลดีนะครับปุ๋ยตัวนี้พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยชาลีเฟสเฟอร์ติสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ตัวนี้เป็นปุ๋ยสำหรับระบบน้ำนะครับตัวนี้เป็นสูตรพิเศษสำหรับกระตุ้นการขยายผลสะสมน้ำตาลในช่วงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ช่วงเร่งความหวานขยายขนาดผลสีผิวสดใส ใช้ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำ ละลายน้ำได้ดีดูดซึมได้ไวใช้ได้ในพืชหลายชนิดโดยเฉพาะไม้ผลและผักที่กินผล นะครับใช้ในการออกดอกติดผลขยายผลใช้ในช่วงก่อนการเก็บเกี่ยวก็ได้เช่นเดียวกันปุ๋ยนิวทริไซต์สูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบสาม บวก ที อี ตัวนี้ถ้าดูตามสูตรเนี่ยฟอสฟอรัสจะสูงกว่าเพื่อน N ต่ำกว่า ต่ำกว่าเพื่อนแล้วก็ K จะสูงรองลงมาแล้วก็บวกจุลธาตุถ้าดูจากนี้เนี่ย เนื่องจากมีฟอสฟอรัสสูงจึงช่วยในการแตกรากได้ดีเร่งการออกดอกเพิ่มขนาดสีดอก สีสดสวยเพิ่มการสะสมอาหารขยายหัวและเพิ่มรสชาติ นะครับ ถ้าดูตามสูตรก็คือรากมันจะออกดีแล้วก็ช่วยในการออกดอกได้ด้วยสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร ยี่สิบ สาม สาม สูตรนี้เป็นปุ๋ยเบลเบนในหนึ่งกระสอบจะมีอยู่สามสีก็คือสีขาวจากไนโตรเจนสีเทาจากฟอสฟอรัสและก็สีชมพูจากโพแทสเซียมนะครับ ตัวนี้มีธาตุอาหารไนโตรเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สามเปอร์เซ็นต์ และโพแทสเซียม สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูตามสูตรสูตรนี้เป็น ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับถ้าดูตามสูตรจะมีไนโตรเจนสูงเพราะฉะนั้นช่วยบำรุงต้นบำรุงใบช่วยเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็ทำให้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วในช่วงที่พืชเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับเช่นกลุ่มไม้ผลแล้วก็พืชผักก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพืชผักจะเหมาะมาก ยี่สิบ สาม สาม นะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร สิบสี่ สี่ เก้า ตัวนี้ใช้ทำอะไรนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับเป็นปุ๋ยแบบเบาคือในหนึ่งกระสอบจะมีสามสีสีขาวสี เทาสีชมพูนะครับที่มี เอ็น พี เค นั่นเองนะครับไนโตรเจน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สี่เปอร์เซ็นต์ และโพแทสเซียม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราดูจากสูตรจะใช้ในช่วงอะไรครับไนโตรเจนสูงใช้ในช่วง เร่งการเจริญเติบโตของพืชเช่นแตกใบเร่งลำต้นเพิ่มความสูงในช่วงนี้ถามว่าใช้กับพืชอะไรบ้างข้าวมันอ้อยพืชผักใช้ได้หมดแต่เป็นช่วงเร่งการเจริญเติบโตทางใบและก็ลำต้นและก็ความสูงของต้นพืชนั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยชาลีเฟรชเฟอร์ติสูตร สิบสอง สิบ สิบแปด ตัวนี้ใช้สำหรับอะไร ถ้าดูจากสูตรเนี่ย N กับ พี เค เนี่ยก็จะไม่ได้ต่างกันมากนะตัว K จะสูงกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ต่ำลงมาคือ N น้อยสุดก็คือ P ตัวนี้เนี่ยช่วยในการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อให้พลังงานกับพืชในช่วงติดดอกออกผล สร้างความสมบูรณ์ของดอกแล้วก็ทำให้ผลผลิตมีขนาดใหญ่ขึ้นเนื้อดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้ในการพ่นทางใบปล่อยไปกับระบบน้ำก็ได้เช่นเดียวกันใช้กับพวก ผักกินผลเช่นพวกมะเขือเทศที่มันมีผลอะไรพวกนี้แล้วก็กลุ่มไม้ผลไม้อะไรพวกนี้ที่มันมีผลนะพูดง่ายๆ จะใช้ได้ดีใช้ในการออกดอกติดผลขยายผลระยะก่อนการเก็บเกี่ยวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรเทียนตันครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร สิบแปด หกสิบแปด ของบริษัทนี้นะครับประกอบด้วยไนโตรเจน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส หกเปอร์เซ็นต์ และก็โพแทสเซียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีธาตุรองเสริมให้ด้วยนะครับแมกนีเซียม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม สามเปอร์เซ็นต์ และก็กำมะถัน สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูจากสูตรนะครับจะเห็นว่าบำรุงต้นบำรุงใบให้สมบูรณ์ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ช่วงที่กำลังให้ผลผลิตบำรุงผลเพิ่มขนาดผลเพิ่มความหวานใช้ในพืชไร่พืชสวนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเบาเบนหนึ่งกระสอบมีหลายเม็ดหลายสีมีอยู่สามสีขาวเทาและก็สีชมพูนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร สิบเจ็ด สิบเจ็ด แปด ตัวนี้นะครับ เป็นปุ๋ยเบาเบนคือหนึ่งในหนึ่งกระสอบเนี่ยมีอยู่สามสีขาวเทาแล้วก็ สีชมพูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยเบาเบน เหมาะสำหรับใครครับพืชไร่พืชสวนก็ได้เช่นเดียวกันเร่งการเจริญเติบโตแบ่งเซลล์ปลายราก และข้อปล้องนะครับก็คือเนี่ยถ้าในจำนวนสูงเนี่ยใบลำต้นปลายรากอะไรพวกนี้ได้หมดแต่ความหวานเนี่ยไม่แนะนำสูตรนี้ถ้าเพิ่มความหวานเนี่ยตัวท้ายจะต้องสูงกว่านี้สูงกว่าตัวหน้าและก็ตัวกลางนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร ยี่สิบแปด สิบสอง หก ของบริษัทนี้นะครับ เขาใช้ทำอะไรก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยเบลเบนก็คือในกระสอบมีอยู่สามสีนะครับก็คือสีขาวจากไนโตรเจนสีเทาจากฟอสฟอรัส และสีชมพูจากโพแทสเซียม ปุ๋ยตัวนี้มีไนโตรเจน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สิบสองเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกธาตุรองมาให้ด้วยนะครับแมกนีเซียมออกไซด์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กำมะถัน สามเปอร์เซ็นต์ สูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะกับพืชไร่ เนื่องจากมันมีไนโตรเจนสูงช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตแบ่งเซลล์ปลายรากพวกข้อปล้อง นิยมใช้นะครับใช้ในอ้อยข้าวโพดข้าวฟ่างพืชไร่ทุกชนิดส่งเสริมคุณภาพผลผลิตให้ดีขึ้น ถ้าดูตามสูตรนี้ก็คือช่วงที่มีการเจริญเติบโตนะครับช่วงสร้างต้นสร้างใบจะดีนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรเชิญท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร ยี่สิบ สิบ ห้า ของบริษัทนี้นะครับตัวนี้เนี่ยสูตรนี้นะครับของบริษัทนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยเบลเบนก็คือมีอยู่สามสีก็คือขาวจากไนโตรเจนเทาจากฟอสฟอรัสและก็ชมพูจากโพแทสเซียมนะครับประกอบด้วยไนโตรเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สิบเปอร์เซ็นต์ และโพแทสเซียม ห้าเปอร์เซ็นต์ มีธาตุรองแมกนีเซียมออกไซด์อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขออภัย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแคลเซียมอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำมะถันอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูตามนี้ก็จะมีไนโตรเจนสูงกว่าเพื่อนนะครับช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตการแตกปลายยอดปลายรากและก็ข้อปล้องนะครับก็ใช้กับข้าวโพดอ้อยข้าวฟ่างพืชผักต่างๆช่วยส่งเสริมคุณภาพผลผลิตดีขึ้นนะครับ